สูตรนี้ในเรื่องเวกเตอร์ออกคณิต1มา 2 ปีติด เดี๋ยวก่อนเข้าสู่โจทย์ เรามาจดสูตรจดหลักการที่มันออก 2 ปีติดก่อน ถ้าน้องเจอเวกเตอร์ที่มีการ cross กันแล้วก็การ dot กันต้อง cross แล้ว dot นะ ถึงจะใช้สูตรที่พี่พูดถึงได้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ถ้าน้องมี u cross v แล้วก็ไป dot กับ w เห็นไหมต้องเป็นการ cross และ dot น้องสามารถสลับใครก็ได้จะ u v v u u w w u v w w v สลับใครก็ได้ แต่ทุกครั้งที่สลับจะต้องมีลบด้านหน้า เช่น พี่สลับที่ u กับ v ทีนี้พอพี่สลับที่ u กับ v อ่ะมันก็จะกลายเป็น v cross u แล้วตามด้วย dot w แต่พี่เล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่สลับต้องมีลบข้างหน้า เอาใหม่ พี่อยากสลับ u กับ w จริงๆ สลับใครก็ได้ จะในวงเล็บจะนอกวงเล็บได้หมดเลย ทีนี้พอสลับ u กับ w ทุกครั้งที่สลับมันจะมีลบข้างหน้า ซึ่งมันมีลบรออยู่แล้ว และลบเจอลบจะกลายเป็นค่าบวก น้องก็จะได้เป็น v cross w แล้วก็ dot u ลักษณะนี้ หรือน้องจะสลับด้านในอีกรอบหนึ่งก็ได้ p v กับ w สลับกัน แต่เหมือนเดิมทุกครั้งที่สลับ มันจะต้องจิ้มลบข้างหน้า ก็จะเป็น w cross v แล้วตามด้วย dot u หรือน้องจะไฟแรงสลับอีกรอบหนึ่งก็ได้ เอา w กับ u ก็ได้นะ และทุกครั้งที่สลับก็ต้องจิ้มลบข้างหน้า แต่มันมีลบดักรออยู่แล้วไง ลบกับลบก็กลายเป็นค่าบวก น้องก็จะได้เป็น u cross v และตามด้วย dot w ประมาณนี้ก็ไล่ไปเรื่อยๆเลย สิ่งที่เราสรุปได้ก็คือถ้าน้องเจอเวกเตอร์ที่ cross กันและ dot กันสลับใครก็ได้ แต่ทุกครั้งที่สลับต้องจิ้มลบไว้ข้างหน้าทีหนึ่ง ไปดูข้อนี้กัน สามัญปี 56 ซึ่งเป็นแนวไม่ใช่เป็นแนวเป็นข้อสอบเก่า A level คณิต1โจทย์กำหนดให้เวกเตอร์ u เป็น 2i 1j ลบ 3k และตามด้วย v cross w เป็น 1i 2j 4k น้องดูที่โจทย์ถามเล่นลิ้นไหมเพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่งถาม v cross u แต่ให้ v cross w มาเราว่าเล่นลิ้นไหมคือเอามาแทนไม่ได้ มันต้องใช้เทคนิคการสลับก่อน แล้วไม่ใช่สลับพี่ v u u v w ไม่ใช่สลับใครก็ได้นะ มันก็ต้องสลับให้ไปเจอกับคนที่โจทย์ให้ เขาให้ใครมา v กับ w น้องก็ต้องสลับ2คนนี้ u กับ w เพื่อให้ในวงเล็บเป็น v cross w ตามที่เขาให้ข้อมูลมา แต่ทุกครั้งที่เราสลับต้องจิ้มลบข้างหน้า น้องก็จิ้มลบไว้ มันก็จะเป็น v cross w แล้วตามด้วย dot u อ๋อตามนี้นะ ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ย พอเราสลับไปชนกับที่โจทย์ให้เนี่ย ก็แทนได้เลย v cross w พี่ขออนุญาตเขียนเป็นเมทริกซ์นะ 1 2 4 1i 2j แล้วก็ 4k แล้วก็ไปตามด้วย dot u u เป็น 2 1ลบ3ก็จะเป็น 2i 1j ลบ 3k แล้วข้างหน้ามีลบอีกทีหนึ่งทีนี้การ dot เวกเตอร์เดี๋ยวพี่จิ้มลบที่หลังนะ น้องก็เอา i กับ i คูณกัน1คูณ2ใส่เลยเลข2ถัดไป j กับ j คูณกัน ก็เอา2คูณ1ก็ได้เลข2ไม่มีเครื่องหมายมันถือว่าบวก ถัดไป4ไปคูณลบ3ซึ่งตรงกลางแม่งก็เป็นบวก แต่มันเป็นลบ12ไงบวกเจอลบก็ติดลบ12แต่ถ้าน้องตอบเลยอันนี้ผิด เพราะลืมลบด้านหน้า น้องก็จิ้มลบอีกทีหนึ่งในวงเล็บ2เจอ2เป็น4 4ลบ12เป็นลบ8ก้อนนี้ได้ลบ8นะ แต่ว่ามันจะมีลบอยู่ข้างหน้า ซึ่งลบลบก็ได้บวก8นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ8นั่นเอง